มีคนถามเข้ามาว่าคำว่า找 查กับ 寻 ซึ่งแปลว่าหา สามารถใช้กับหาอะไรได้บ้าง แล้วคำว่า 寻 เนี่ยใช้ได้เฉพาะกับหางานใช่หรือไม่หงหล่าวซือจะมาอธิบายให้ฟังครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำว่า找找ที่แปลว่าหา หาข้างหลังของเขาเนี่ยสามารถที่จะหาใครบางคนก็ได้ หรือหาบางสิ่งบางอย่างก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เธอมาหาใคร你来找谁谁ก็แทนคนได้ครับ หรือหาของ找东西หางานหางานทำ找工作ส่วนคำว่า查จะแปลว่าเช็คหรือว่าตรวจเช็คครับ ยกตัวอย่างเช่น查错别字แสดงว่าเรากำลังตรวจเช็คตัวหนังสือที่มีสิทธิ์ที่จะเขียนผิด เพราะว่าเขาอาจจะพ้องเสียง หรือมีรูปร่างอักษรเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกัน อันนี้คือ查错别字หรือในขณะที่เราไปเจอคำศัพท์คำหนึ่งที่ไม่เคยเรียนมาก่อน หรือไม่มั่นใจในความหมายของเขา หรือการออกเสียงของเขา แล้วเราไปเปิดหาความหมายของเขาในพจนานุกรม ไปเปิดหาเสียงของเขาเสียงอ่านของเขาในพจนานุกรม แบบนี้เรียกว่า查字典ครับ ก็คือหาความหมายของคำคำนั้น หรือหาเสียงของคำคำนั้นในพจนานุกรมครับ ส่วนคำว่าฉินสามารถใช้กับฉินบวกคนก็ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น ตามหาญาติเรียกว่าฉินชิน ประกาศตามหาคนฉินเหรินฉีชื่อแต่ฉินยังสามารถใช้กับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่คนก็ได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น เราชอบความงามของธรรมชาติครับ ชอบที่จะขึ้นเขาหรือว่าไปดูความงามของแม่น้ำอย่างนี้เป็นต้น เราสามารถใช้ภาษาไพเราะครับ เช่น寻山访水หรือ访山寻水เป็นต้น ถ้าสนใจอยากจะเรียนภาษาจีนกับหงหล่าวซือหรือหล่าวซือพี่ฮั่นตั้งแต่ระดับต้นถึงระดับสูง คลิกเข้าไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้ครับ